สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ ทุกท่านอยู่ในแหล่งของชุมชนเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะหลังนี้นะคะ เป็นบ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ ตามรูปเลยค่ะ อยู่หลังแมคโครวัดเจดีย์อำเภอเมืองน่านนะคะ จังหวัดน่าน เจ้าของบ้านขายเองค่ะ บนเนื้อที่หนึ่งงานกว่าๆนะคะ ทุกท่านบ้านหลังนี้นะคะ เจ้าของขายเองราคา หนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ มีสี่ห้องนอนสองห้องน้ำนะคะ อยู่ในแหล่งของชุมชนค่ะ ด้านหน้าแปลงก็ติดถนนคอนกรีตนะคะ ทุกท่าน มีไฟฟ้ามีประปาค่ะ ผ่านหน้าแปลงนะคะ ที่ดินมีโฉนดพร้อมโอนเลยค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจ้าของที่ดินโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ บ้านพร้อมที่ดิน หนึ่งล้านเก้าแสนบาท เป็นบ้านสองชั้นอยู่หลังแมคโครวัดเจดีย์นะคะ จังหวัดน่าน เนื้อที่งานกว่าๆนะคะ สนใจติดต่อสายตรงไปตามเบอร์โทรใต้คลิป สำหรับในวันนี้ JK โนราไปก่อน สวัสดีค่ะ